ฝีมือนักเรียนชั้นป .สี่ ทับหนึ่งค่ะ ใช้เวลาวาด สาม นาทีค่ะ Tiger นี่คนวาดนะคะวรดา อันนี้ธเนศพลค่ะ แล้วก็สุดยอดมากเลยค่ะ ออนนิวค่ะ ฝีมือนะคะ Eagle ค่ะ It is fish กินปลานะคะ นี่ของพีรพัฒน์ค่ะหมีกินกล้วยเหรอเนี่ยเนี่ย banana ฝีมือนะคะเนี่ย Bear eats banana ฝีมือนะคะ ไม่ธรรมดา ตอนแรกมองไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ แต่พอดูดีๆ อ๋อ ฝีมือนะคะเนี่ย Eagle นกอินทรีค่ะ Eagle นี่ก็รูปหล่ออยู่เนาะ หูกับตาค่ะ Elephant ค่ะ ช้างสี่ทับหนึ่งมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร หลากหลายสายพันธุ์นะคะ Elephant Tiger Giraffe Elephant ดูงวงสิคะ อันนี้ Tiger น่ารักไหมคะ Bear Giraffe ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ตามจินตนาการของผู้วาดค่ะ Giraffe สี่ทับหนึ่ง Giraffe.